สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้นะคะมีคุณแม่หลายๆท่านนะคะเกิดความสงสัยค่ะว่ามีเลือดออกนะคะแต่ไม่แน่ใจว่ามีเลือดออกจากทางช่องคลอดนะคะหรือว่าจากการขับถ่ายอุจจาระนะคะที่ทำให้เกิดอาการเลือดออกได้นะคะก่อนอื่นนะคะเราต้องแยกกันก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดออกมาจากทางใดนะคะเพราะว่าอันตรายหรือผลกระทบที่จะเกิดต่อทารกในครรภ์เนี่ยแตกต่างกันนะคะเรามาแยกที่เลือดออกทางช่องคลอดกันก่อนนะคะถ้าหากว่าคุณแม่นะคะระหว่างฝากครรภ์1นะคะมีปัญหาที่เสี่ยงต่อเลือดออกทางช่องคลอดอย่างเช่นมีภาวะรกเกาะต่ำนะคะซึ่งแพทย์ที่ฝากครรภ์จะแจ้งกับคุณแม่อยู่แล้วนะคะเมื่อใดก็ตามที่คุณแม่มีมดลูกหดรัดตัวนะคะอาจจะไม่สม่ำเสมอใน1ชั่วโมงมีสัก 2-3 ครั้งหรือสม่ำเสมอก็คือใน1ชั่วโมงเนี่ยอาจจะทุก 10-15 นาทีนะคะนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นนะคะทำให้เลือดเนี่ยออกทางช่องคลอดได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่นะคะไม่ได้มีเรื่องของภาวะรกเกาะต่ำไม่ได้มีการหดรัดตัวของมดลูกที่เป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะหรือว่าไม่ได้ไปทำกิจกรรมใดๆในวันนั้นนานผิดปกติอย่างเช่นไปยืนนานๆเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันไปเดินห้างนะคะเป็นระยะเวลานานๆนะคะหรือไปเดินซื้อของตามที่ต่างๆถ้าไม่ได้มีปัจจัยเหล่านี้มากระตุ้นนะคะการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเนี่ยเป็นไปตามปกติเลยนะคะก็อาจจะแยกออกไปได้ว่าเลือดที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่เลือดที่ออกมาทางช่องคลอดนะคะทีนี้แล้วถ้าถามว่าถ้าเป็นเลือดที่ออกมาจากการขับถ่ายอุจจาระหรือทางทวารหนักจะสังเกตอย่างไรนะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า1นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากที่มีการขับถ่ายอุจจาระแล้วนะคะเมื่อคุณแม่ใช้กระดาษทิชชู่ซับเนี่ยก็จะพบเลือดที่ออกทางช่องคลอดหรือว่าอาจจะเป็นทางทวารหนักเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตนะคะก็คือว่าคุณแม่ต้องดูว่า1ในช่วงนั้นนะคะคุณแม่มีการขับถ่ายอุจจาระที่ยากหรือไม่นะคะโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือ3เดือนสุดท้ายก่อนคลอดคุณแม่มักจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระยากนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาริดสีดวงทวารอยู่แล้วนะคะเมื่อทิ้งระยะเวลาในการขับถ่ายอุจจาระหลายวันก็จะทำให้อุจจาระนั้นแข็งตัวนะคะแล้วก็เกิดการบาดเจ็บตรงบริเวณทวารหนักได้จึงเกิดเลือดออกมาทางทวารหนักได้นะคะจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลังจากที่อุจจาระเรียบร้อยแล้วคุณแม่ถึงมีเลือดออก แบบซับติดกระดาษทิชชู่ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่2ที่ต้องสังเกตก็คือว่าหลังจากที่ขับถ่ายอุจจาระแล้วเนี่ยคุณแม่มีอาการเจ็บบริเวณรอบๆทวารหนักหรือไม่ ถ้ามีอาการเจ็บบริเวณดังกล่าว ร่วมกับว่ามีอุจจาระที่แข็งและไม่ได้ขับถ่ายมาหลายวันนะคะ นั่นก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าเลือดที่ออกเนี่ยออกมาจากทางทวารหนัก แล้วถามว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อทารกในครรภ์นะคะ ถ้าหากว่าเป็นเลือดที่ออกมาจากทางทวารหนักเนี่ยมีอันตรายต่อทารกในครรภ์หรือไม่นะคะ ต้องแจ้งว่าไม่ได้มีอันตรายต่อทารกในครรภ์แต่จะเป็นผลกระทบต่อคุณแม่มากกว่า ก็คือทำให้คุณแม่ไม่สุขสบาย แล้วต่อไปนะคะ ก็จะไม่กล้าขับถ่ายอุจจาระนั่นเองค่ะ พอคุณแม่ไม่กล้าขับถ่ายอุจจาระนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คืออุจจาระนั้นก็จะแข็งตัว แล้วก็ทำให้คุณแม่นะคะ มีการขับถ่ายอุจจาระที่ยากขึ้น แล้วก็เกิดการบาดเจ็บในรอบๆทวารหนักอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะช่วยบรรเทาได้นะคะ อันดับแรกนะคะ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ที่ฝากครรภ์ว่ารับประทานยาระบายได้หรือไม่นะคะ 2 การรับประทานผักหรือว่าผลไม้ที่มีกากใยมากๆนะคะ อย่างเช่นส้มนะคะ ฝรั่งก็จะช่วยในการขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้จะช่วยป้องกันได้ แต่ถ้าหากว่าสังเกตแล้วว่าเลือดนั้นเนี่ยไม่สัมพันธ์กับเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระ ชวนให้สงสัยว่าน่าจะเป็นเลือดที่ออกทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็ยังมีการออกมาเรื่อยๆเนี่ยแนะนำให้คุณแม่พบแพทย์ เพราะว่าสิ่งนี้ถ้าออกมาทางช่องคลอดอาจจะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ เพราะจะต้องไปหาสาเหตุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ เพราะการสูญเสียเลือดที่ออกมาทางช่องคลอดเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่มดลูกหดรัดตัวนะคะ แล้วพอมดลูกหดรัดตัวถึงแม้ว่าคุณแม่จะไม่มีปัญหารกเกาะต่ำแต่ว่าปากมดลูกนั้นอาจจะนุ่มหรือเริ่มมีการเปิด ยิ่งถ้าเกิดก่อนอายุครรภ์ครบ 37 สัปดาห์ก็อาจมีภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการแยกว่าจริงๆแล้วเลือดที่ออกมาเนี่ยออกมาทางช่องคลอด หรือว่าออกมาทางทวารหนักนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่นะคะ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ